สวัสดีค่ะ พบกับชอชาแนล วันนี้เอ็มจะมาทำมาม่าต้มยำกุ้ง ทำง่ายอร่อยด้วย เราไปทำกันเลย ก่อนจะมารับชม ขอทุกท่านช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องชอชาแนลด้วยนะคะ ก่อนอื่นเรามาหั่นพริกกันก่อนค่ะ เสร็จแล้วหั่นหัวหอม เมนูนี้ทำในวันฝนตกอากาศเย็นสบาย ได้ซดน้ำมาม่าต้มยำร้อนๆ อร่อยแซ่บที่สุดค่ะ หั่นหัวหอมเสร็จมาต่อด้วยมะนาวนะคะ ใครชอบเปรี้ยวๆ หั่นเตรียมไว้เยอะๆหน่อยค่ะ ต่อไปล้างปลาหมึกให้สะอาด แล้วบั้งปลาหมึกค่ะ เมนูวันนี้จากมาม่าต้มยำทะเลเกือบจะกลายเป็นผัดมาม่าแห้งแล้วค่ะ เนื่องจากเอมกับพี่บอมเข้าใจผิดกันคนละอย่าง เอมตั้งใจจะทำต้มยำมาม่าทะเลตั้งแต่แรก ก็ได้คุยกับพี่บอมเป็นที่เรียบร้อย ส่วนพี่บอมนั้นก็เข้าใจผิดคิดว่าทำผัดมาม่าแห้งนั่นเอง กว่าจะคุยเข้าใจกันน้ำในหม้อต้มยำก็เริ่มเดือด มีเครื่องปรุงอะไรเอ็มก็เลยใส่ๆลงไปในหม้อให้หมดตามที่เห็นในคลิปนะคะ ถึงจะมั่วแค่ไหนทำออกมาก็อร่อยค่ะทุกคน เพราะว่าเครื่องปรุงอร่อยนั่นเอง <laughs> ทาดา ตัดหนวดกุ้งออกหมดแล้วนะคะ และนี่คือวัตถุดิบและเครื่องปรุงของเรา นี่ค่ะ ตอนแรกพี่บอมต้มมาม่าไว้ให้ก่อน เนื่องจากเข้าใจผิดคิดว่าจะทำผัดมาม่าแห้ง หลังจากทะเลาะกันเรียบร้อย เอ้ย คุยเข้าใจกันเรียบร้อย เราก็มาทำน้ำต้มยำกันนะคะ น้ำเริ่มเดือด เอ็มทำอะไรไม่ถูก ใส่น้ำปลาลงก่อนเลย จากนั้นใส่น้ำพริกเผาค่ะ ได้เวลาใส่กุ้งลงไป อันนี้เอ็มใส่น้ำเยอะไปหน่อยนะคะทุกคน เนื่องจากกะไม่ค่อยถูก ปกติกินอย่างเดียวไม่ค่อยเข้าครัว เพิ่งมาสนใจทำอาหารก็ตอนมาทำ YouTube นี่แหละค่ะ หากทำผิดพลาดตรงไหนหรือไม่ตรงสูตรก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้กับช่องน้องใหม่ชอชาแนลด้วยนะคะ ต่อไปได้เวลาเอาปลาหมึกลงค่ะ ปลาหมึกอะสุกง่าย เอ็มก็เลยจะเอาไว้ลงท้ายๆสุดนะคะ ทำไปชิมไปนะคะ ขาดรสชาติอะไรเราค่อยเติมเอาค่ะ อันนี้ขาดความเปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวจะเติมมะนาวเพิ่มอีก มาม่าต้มยำกุ้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นปิดเตาค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไป แล้วก็ใส่พริกนะคะ สุดท้ายลองชิมรสชาติอีกที กลัวไม่อร่อยค่ะ มันก็ได้อยู่นะ สุดท้ายลืมเครื่องปรุงค่ะทุกคน ใส่ด่วน ใส่แล้วอร่อยเพิ่มขึ้นอีก ใส่ให้หมดทุกซองเลย ได้เวลามาตักกินกันแล้วค่ะทุกคน จะอร่อยหรือไม่อร่อย เดี๋ยวมารีวิวนะคะ พี่บอมก็ตักเอาตักเอา ส่วนเอมขอมาจัดวางใหม่ ให้ดูดีและสวยน่าทานนะคะ เสร็จแล้วมาม่าต้มยำกุ้งของเราถ้วยเบ้อเริ่มเลย มาชิมกันดีกว่าว่าจะอร่อยไหม เอมเข้าครัวจนหน้ามันเยิ้มหัวเหม่งเลยค่ะทุกคน หัวเหม่งนี่ไม่น่าจะเกี่ยวนะ มาค่ะ ลองชิมคำแรกคำโตๆ เลย อร่อยค่ะทุกคน ถึงจะทำมั่วๆ แต่ก็อร่อย เพราะว่าเครื่องปรุงของมาม่าต้มยำเนี่ยอร่อยอยู่แล้ว เอมใส่น้ำพริกเผาเพิ่มเข้าไปอีกหน่อยแค่นั้นเองค่ะ กินปลาหมึกเข้าไปคำโตๆ ฟินมากค่ะ สุดท้ายนี้เอมขอฝากช่องชอชาแนลไว้ด้วยนะคะ ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ